ใช่
ไปแจก
จ้ะ ไป
คนที่มา
อะไร เอามากับเขาปล่อยอยู่ที่นี่ จ้ะ
มาแจกก็ถึงมือจะได้ชื่นใจ
ยามไปไหนลูก
ที่เป็นติด ไปถ่ายผมเลย
ไปจ้ะสบาย
ให้กิน
เร็วเลยนะต่อ
เอานี่ไม่พอเนี่ยเลย ออกมาเลย ไม่อุ้ม จะรักของรักมาอุ้มอีก เอาล้างให้ล้างแต่รองเท้าไม่ล้างก็เอารองเท้า
เหลือนี่คือ8 บาท
ก็ดีมาก
คนเล็กมาแบมือเหรอคะ
คนเล็กแบมือไม่มีลูกคนเล็กแบมือ
มันหายากเลยยากลูก
โอ้
ครับคุณโยกบอกให้นมหลังรถโน้มมาแจกเด็กด้วย หกลังอ่ะ
บนบอก
น้องมาแจกเด็กด้วย
รับแจ้งขอสนับสนุนนมบนรถนะทั้งหกลังอ่ะนำใส่เรือมาด้วยแจกเด็ก
นี่เลยลุงรับทางนี้ค่ะ
ไม่พ่อไปแจก ปู่จ้ะ
ตู่ครับไม่ มา
โต
มีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหมคะ
โอ้ย บางคนไม่ได้ทานเดี๋ยวเอาไว้นะ
จ้าเดี๋ยวใครไม่ได้นะเดี๋ยวมารับทีหลังนะคะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวมา
ถ่ายรูปครับ เพื่อน ไปงานด้วยกัน
มาแล้ว
ครับ
ใครยังไม่ได้นะเดี๋ยวมารับนะคะ แต่ยังไม่ได้นะเดี๋ยวมารับนะ แต่ยังไม่ได้นะเดี๋ยวมารับค่ะเดี๋ยว
ไม่ได้น้ำ
ก็มารับจ้ะเดี๋ยวมารับ ได้เลยค่ะ ใครไม่ได้น้ำมารับข้างในเลยจ้าเนี่ย
เมื่อกี้ใครยังไม่น้ำเอาน้ำอยู่โน่นอีกว่า
น้ำข้างในมีจ้าใครมาเอาจ้า
ได้ไม่กี่คนละ6 7 คน
ใครยังไม่ได้น้ำมาข้างในค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่พอเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวมาเอาใหม่แบ่งแล้วครับ
พี่กุ๊ก
มีไหมคะ
พี่กุ๊ก
ใครไม่ได้มั้งครับ
มีไหมคะ
เดี๋ยวกองกลาง เดี๋ยวทางกรรมการ
มีใครอีกไหมคะตรงนี้มีบัตรอีก
ไม่ที่เราผ่านมาทางนั้น แล้วถ้าทำที่เรา หรือว่ามา
คือถึงไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวทางท่านผู้ช่วยมีบัญชีอยู่แล้ว
ปุ้ยลองเอาบัญชีรายชื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นแล้วเห็น ยังบอกเขาบอกว่าเขาจัดการไว้เรียบร้อยดี
เดี๋ยวใครยังไม่ได้น้ำเดี๋ยวมาเอาน้ำนะ
ครับ
บัญชี ของ เนี่ย นี้ทำอยู่ ในบ้านไม่รู้
นี่เดือดใจวายแล้ว
หน่อย
แล้วเด็กไทยเขาเนี่ยเอามาเนี่ยเด็กไทยเขา